จากกระแจะเราก็มุ่งหน้าสู่เมือง Mondulkiri หรือมณฑลคีรี ห่างจากกระแจะไปประมาณ200กว่ากิโลเมตร เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่แปลกแตกต่างจากไปกระแจะ นะเพราะเป็นเส้นทางที่สวยงามและเส้นทางนี้ได้ชื่อยาได้ใช้ยาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเขมร มีภูเขาสูงสลับซับซ้อนอากาศเย็นชื้นสบายตลอดปีนะลักษณะภูเขาก็เหมือนทางแม่ฮ่องสอนทางปายหรือทาง เชียงใหม่เชียงรายของประเทศไทยเรา ธรรมชาติทั้งนี้ดูร่องรอยเท่าที่มองเห็น จะไม่เป็นภาพลักษณ์ของเขมรแล้วนะเป็นบรรยากาศของไปทางเวียดนามหรือทางเหนือ เขาบอกว่าบริเวณนี้เป็นดินแดนชายแดนติดกับเวียดนาม เข้ามาประกอบอาชีพสัมปทานทำธุรกิจถึง99ปี ภูเขาต่างๆก็ถูกแผ้วถางทำลายปลูกเป็นไร่กันไร่ชาไร่กาแฟ ไร่พริกไทย ไร่สวนยางและก็ไร่อ้อย สุดหูสุดตา อย่างไรก็ตามเรามาท่องเที่ยวเราก็มองในแง่ของความสวยงามของธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายสูดโอโซนเข้าเต็มปอด เป็นสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่ง เป็นความสวยงามเขาเรียกว่าสมกับที่เป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเขมร ภาพลักษณ์ของความเป็นเขมรไม่ปรากฏในบริเวณนี้ ยิ่งขึ้นสูงไปเขาสูงไปก็จะพบต้นสนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ถนนหนทางก็อยู่ในสภาพดีนะคล้ายๆกับประเทศไทยที่เรามองเห็นอยู่นี้ ถามไกลเขาก็ว่าที่จริงก็คือคนไทยนั่นแหละมาสร้างให้ว่าเช่นนั้น บรรยากาศเส้นทางนี้จึงดูค่อนข้างจะดูมีความเจริญขึ้นนะฮะ ถูกพัฒนาโดยชาวต่างชาติมาลงทุนทำธุรกิจ ในเชิงเกษตรกรรม นี่คือบรรยากาศของเมือง Mondulkiri หรือ Mondulkiri คณะเราก็มาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงเศษๆแวะรับประทานอาหารที่เมือง Mondulkiri ที่เห็นอยู่นี้คือรูปปั้นควายปรีหรือโคปรีอยู่วงเวียนกลางเมือง รถตู้โดยสาร ระหว่างเมืองต่อเมืองบรรทุกสารพัด การเดินทางคมนาคมเส้นทางสายนี้ไม่มีรถบัสประจำทางนอกจากรถตู้เก่าๆระหว่างเมืองต่อเมืองจากเมืองนี้ถึงเมืองโน้นแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆ น้ำตกมยุราเป็นเป้าหมายของเราในช่วงบ่ายนี้รับประทานอาหารเสร็จก็มุ่งหน้าสู่น้ำตกออกไปจากเมือง Mondulkiri ประมาณสัก20 กิโลเมตร บริเวณนี้ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มีนักท่องเที่ยวมีชาวบ้านชาวเมืองคนท้องถิ่นมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกัน ส่วนมากก็เป็นเช่นนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติดูจะไม่ค่อยปรากฏ น้ำตกมยุราเป็นน้ำตกธรรมชาติที่ไหลลงมาจากหุบเขาหรือแนวต่อระหว่างเขา ไหลตกลงมาสู่ระดับล่างเป็นทอดๆลงไป เป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยงามพอสมควรอาจจะเรียกได้ว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดของ Mondulkiri ก็ได้นะฮะ น้ำตกประเภทนี้เราพบในเขมรอยู่2แห่งก็คืออยู่ที่พนมกุเลนเสียมเรียบที่หนึ่งเป็นน้ำตกลักษณะเดียวกันแต่ที่นั่นค่อนข้างจะใหญ่อลังการกว่าที่นี่ แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของเขมรยกนิ้วให้ว่าเช่นนั้น ที่จริงน้ำตกที่นี่มันจะตกเป็น2ระดับนะเป็น2ชั้นเมื่อกี้ที่เราเห็นน้ำตกใหญ่นั้นจะเป็นน้ำตกที่เป็นไฮไลท์จากนั้นก็จะไหลต่อกันลงมายังเบื้องล่างอีกระดับหนึ่งตกลงไปสู่พื้นล่างลึกลงไป แต่น้ำตกส่วนล่างนั้นจะดูเหมือนคงจะไม่มีที่ลงไปชมหรืออาจจะไม่สวยงามนัก จึงนิยมมาชมในบริเวณน้ำตกใหญ่ที่ปรากฏ
ไปว่าแม่นข้ามน้ำ
ในช่วงเวลาที่เรามาก็ดูเหมือนจะมีแต่คณะเรานะที่ปรากฏเป็นนักท่องเที่ยว นอกนั้นก็เป็นชาวพื้นเมือง ที่ใดก็ตามมีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีร้านค้าร้านขายเป็นเพิงเล็กๆน้อยๆขายอาหารการกินให้นักท่องเที่ยว อันนี้เป็นจุดน้ำตกที่ลงไปสู่มุมล่างอีกระดับหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าบริเวณนี้ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์คงจะเป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์หรือหวงห้ามนะครับต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายนั้นยังตระหง่านสดชื่นเสียงจักจั่นรีดเรไรรวมทั้งเสียงนกเสียงกาให้เราได้ยินอยู่มากมาย เด็กๆชาวพื้นเมืองท้องถิ่นมาเที่ยวเราเห็นก็เรียกมาถ่ายรูปด้วยนะใส่เสื้อลายๆตัวเล็กๆเดินกระด้องกระแดงในป่าน่ารักดีบางทีก็มีชนเผ่าชนพื้นเมืองชนกลุ่มน้อย ทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้ เราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเสื้อผ้าที่เข้ามาขายมักจะลายเสื้อผ้าเขมรชุดลายทั้งชุดเดินตามกัน 4-5 คนในลายตากันแล้วกัน ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพริกไทยนะเพราะที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นไร่พริกไทยอีกเยอะแยะ นอกจากนั้นก็ยังมีหินแร่หินธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แร่ทองคำแร่อะไรก็ไม่ทราบเขาก็ซื้อไปแปรรูปเอา ชนกลุ่มน้อยบนชายแดนบนยอดเขาของเมือง Mondulkiri นี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวหรือเป็นที่ นิยมไปชมของชาวต่างชาติอีกที่หนึ่งเป็นไฮไลท์ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้จะเร่ร่อนไปทำมาหากินอยู่บนยอดเขาสันเขาที่เราเห็นนี้รถบัสเราไต่ขึ้นหลังเขาสูงที่สุดจุดสูงที่สุดก็คงประมาณ300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลไม่มีทางคอนกรีตเป็นทาง ดินธรรมดานะครับบุกไปเรื่อยๆถ้าฝนตกก็คงจะมีปัญหาหน่อย ในที่สุดคณะเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางไม่สามารถไปได้อีกแล้วเป็นจุดสูงสุดและเส้นทางอันนี้ก็เป็นชนกลุ่มน้อยหรือชนเผ่าคล้ายๆบ้านเราที่อยู่ตามภูเขาเลื่อนลอยเป็นบ้านไม่มีเลขที่ อยู่สักพักแล้วแต่ทางราชการหรือทางบ้านเมืองจะไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นอีก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็เข้าชมความเป็นอยู่ของวิถีชีวิตชนกลุ่มน้อย ซึ่งอยู่กันแบบเรียบง่ายสบายๆตามอัตภาพไม่ทราบว่าทำมาหากินยังไงไอ้หนุ่มน้อยทำท่าจะโชว์ขี่มอเตอร์ไซค์แต่หาเกียร์ว่างไม่ได้ ผู้หญิงก็คงจะเลี้ยงลูกผู้ชายบางคนก็เข้าป่าหาอาหารหรือลงไปทำงานข้างล่างอันนี้เป็นบ้านพักของชนกลุ่มน้อยพวกเราก็ไปเยี่ยมก็ไปชมแวะ ไกลกับพูดคุยแจกจ่ายเล็กๆน้อยๆเด็กๆตามมาลุมเต็มไปหมดเต็มไปด้วยเด็กเหมือนกับลูกหมูลูกแมว คงคุยกันว่าคงจะไม่มีอะไรนะข้ามมาคงมีแต่ผลิตประชากรอย่างเดียวเพราะเด็กเยอะเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของชนกลุ่มน้อยผู้ไม่มีโอกาส เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะเราก็พูดกันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างก็แล้วแต่ แต่ก็สังเกตว่ามีไฟฟ้าถึงนะครับ ก็แสดงว่าทางการดูแลบ้างนะบอกว่าพวกเหล่านี้อยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือจากชาวต่างชาติเป็นบ้านพักบ้านอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่ดีหน่อยที่นี่ได้เปรียบ คนเมืองก็คืออากาศดีอากาศบริสุทธิ์อยู่บนยอดเขา อันนี้คือเด็กๆผู้เป็นผลผลิตของประชากรที่นี่ อากาศอันบริสุทธิ์ประดุจสวิตเซอร์แลนด์ก็คงจะอยู่บริเวณนี้แหละนะอากาศหนาวเราลงจากรถไปมีความรู้สึกหนาวอุณหภูมิน่าจะลงมาประมาณเกือบ10 องศา ลมพัดแรง บางทีก็บอกนึกน่าอิจฉาทุกคนต่างก็สูดลมหายใจเอาอากาศที่บริสุทธิ์เต็มที่ก่อนจะลงไปข้างล่าง แจกจ่ายทอฟฟี่ให้เด็กๆโยนนะให้ไม่ได้มันแย่งกันต้องโยนเหมือนกับเก็บกระพึก ดูคุณแม่ก็ยังไม่อายุเท่าไหร่ก็กระเตงหน้ากระเตงหลังซ้ายขวาอีก 3-4 คน อันนี้ก็แสดงว่า วิถีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติไร้การควบคุม มีผู้บอกว่าชนกลุ่มน้อยมีอยู่หลายจุดเขาหลายลูกนะฮะ อันนี้เรามาจุดที่อยู่ใกล้เมืองสูงสุดที่ขึ้นสะดวกหน่อยส่วนที่อยู่กันดารก็ไปไม่ถึง ก่อนจะกลับลงข้างล่างออกมาจากบริเวณที่พักบ้านของชนกลุ่มน้อยก็มาแวะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันบนยอดเขาเหมือนเนินเขาสวิตเซอร์แลนด์มองลงไปข้างล่างเนินสูงชันเขียวขจีด้วยทุ่งหญ้า นึกถึงหนังแขกหนังอินเดีย วิ่งขึ้นวิ่งลงคงจะน้ำใน เป็นบรรยากาศที่สวยงามสดชื่นประทับใจอากาศเย็นสบาย ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวแถวกระแจะ สเต็งตึงหรือเลยมาถึง Mondulkiri รัตนคีรีก็อย่าลืมแวะขึ้นมาเยี่ยมชม ชนเผ่าชนกลุ่มน้อยบนยอดเขาจะได้พบธรรมชาติอันสวยงามที่แท้จริง บรรยากาศเหล่านี้ถือว่าเป็นธรรมชาติที่หาชมได้ยาก
យេស្របការរដួលរ៉ាន់យូលអេងចោស្លើយស្របការរដួលរ៉ាន់យូលអេងចោស្លើ
มีอะไรประทับใจก็รีบสูดรีบดมเอาโอโซนให้เต็มปอดเพราะอากาศบริสุทธิ์เหลือเกินต่อไปนี้เราก็ลงไปสู่เบื้องล่างแล้ว